อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง อย่างที่หลายๆท่านทราบกันดีอยู่นะครับ ช่องครูโด่ง Coin นอกจาก จะเป็นช่องที่บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ เพื่อนำมาสะสม ครูโด่งก็จะนำข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ เข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ สิบ บาทอีกหนึ่งเหรียญซึ่งเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่ครูโด่งก็เชื่อว่าคนที่เป็นนักสะสม หรืออาจจะไม่ได้เป็นนักสะสมนะครับ มีเหรียญนี้ อยู่ในมือ เพราะว่าเหรียญนี้ผลิตออกมาเยอะนะครับ หลายร้อยล้านเหรียญ จนบางคนคิดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนไม่ใช่นะครับ เหรียญที่เห็นนี้เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญกาญจนาภิเษกถือว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ผลิตมาก็มีทั้งสองบล็อกครูโด่งเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับบล็อกอิตาลีแล้วก็บล็อกไทย ทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งกำลังจะมาพูดถึงก็คือเหรียญที่มีมูลค่าสูงถึง สามหมื่น บาท หลายท่านที่ไม่ได้อยู่ในวงการอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเหรียญแบบนี้ไม่มีอยู่จริง ตอนนี้เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือเหรียญสิบ บาทกาญจนาภิเษก ที่เป็นสีเดียว สีเดียวก็คือด้านนอกด้านในเนี่ยเป็นสี นิกเกิลทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นเหรียญนิกเกิลเลยไม่มีไส้ใน แล้วก็ไม่มีรอยต่อด้วย เหรียญนี้ร้านใหญ่ๆหรือแม้แต่ครูโด่งเองก็เคยประกาศรับซื้อนะครับ ตอนนั้นก็รับซื้อ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ก็ยังไม่ได้มา ปัจจุบัน มีคนบอกว่าเฮ้ยเหรียญนี้ไม่มีอยู่จริงบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เหรียญนี้มีการซื้อขายกันจริงนะครับนี่คือข้อมูลของเหรียญนี้ ในกลุ่มนักสะสมมีการซื้อขายกันแล้วนะครับเหรียญ สิบ บาทกาญจนาภิเษก นิกเกิลสีเดียวนะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับ ขายกันอยู่ที่ สามหมื่น บาท แต่ว่าเขามีการใส่ตลับเอาไว้นะใส่ตลับเกตเอาไว้ นี่คือข้อมูลเรื่องราวจริงๆที่มีการซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมนะครับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเหรียญแบบนี้ไม่มีอยู่จริงบ้างครูโด่งทำคลิปมาไม่มีของบ้างนี่คือเรื่องราวจริงๆข้อมูลจริงๆนะครับแล้วก็มีการซื้อขายกันจริงๆแต่ครูโด่งไม่ confirm นะครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วมาอยู่ที่ในมือใครบ้าง เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กาญจนาภิเษก สีเดียวมีอยู่จริงซื้อขายกันจริงในกลุ่มนักสะสมนะครับปัจจุบันก็เสนอขายกันอยู่ที่ สามหมื่น บาท แต่ ถ้าใครมีแล้วต้องการจะแบ่งปันนะครับ คือเราเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งก็อยากได้เนาะครูโด่งก็ตั้งราคาเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทก็ลองลองดูนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ แต่เหรียญแบบนี้มีอยู่จริง ไม่มีอยู่ในมือเราไม่ใช่ว่าคนอื่นจะไม่มีนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ เหรียญที่เราไม่มีไม่ใช่ว่าคนอื่นจะไม่มีคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ศึกษาไว้นะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม วันหนึ่งเกิดมาอยู่ในมือเราเราจะได้ทราบนะครับว่าเหรียญแบบนี้เฮ้ย มีราคานี่หว่า คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.